สรุปความก็คือถ้าท่านอยู่ในสภาพที่สามารถยืนละหมาดได้เนี่ยยังไม่อนุญาตให้นั่งนะ อันนี้สรุปให้เข้าใจหลักก่อน คำว่า ไม่สามารถจะยืนได้ มันกินความหมายในด้านใดบ้าง อ่า หนึ่ง ด้วยสภาพร่างกายไม่สามารถจะยืนได้ เพราะป่วย สองไม่มีสถานที่ที่จะยืน สามยืนได้แหละแต่ว่าอาการป่วยมันจะเพิ่มขึ้นหรือจะเป็นอันตรายมากขึ้น เหล่านี้อยู่ในความหมายของคำว่าไม่สามารถจะยืนได้ เข้าใจนะคือหนึ่งยืนไม่ได้เลยทุกกรณีแปลว่ายืนละหมาดไม่ได้ขาสั่นเดี๋ยวล้ม อันนี้ไม่วาญิบต้องยืนนะ สองไม่มีที่ ไม่รู้จะไปยืนตรงไหน มีแต่ที่นั่งที่ยืนละหมาดไม่มีเลย หรือประการที่สามพอจะยืนได้แหละ แต่การยืนนั้นเป็นเหตุที่ทำให้อาการป่วยของเราเพิ่มมากขึ้นหรือเป็นเหตุให้อาการป่วยนั้นต้องหายช้าลงอีก แปลว่าเวลาไปยืนเนี่ย อาการป่วยระดับ เท่านี้ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สามกรณีอย่างนี้เนี่ยอยู่ในความหมายของอะไรท่านทราบไหม อยู่ในความหมายของการที่เราไม่สามารถจะยืนได้ เมื่อเราไม่สามารถจะยืนได้เนี่ย ศาสนาบอกว่ายังไง บอกว่าอนุญาตให้ นั่ง คำถามต่อมาก็คือ นั่งยังไงอ่ะ อ่า หลายคนสงสัยนะว่าอาจารย์นั่งต้องนั่งบนเก้าอี้ไหม นั่งกับพื้นได้ไหม นั่งห้อยขา นั่ง พับเพียบ นั่งท่าตะชะฮุดนั่งแบบไหนอ่ะ ที่เมื่อบอกว่ายืนได้ยืนไม่ได้ให้นั่งเนี่ยนั่งแบบไหน เราว่านั่งแบบไหน ดูศาสนาสิ ศาสนาบอกว่านั่งในท่าที่นั่งที่ท่านนั่งสะดวกที่สุด ความสะดวกของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ บางคน ท่าที่ง่ายที่สุดของเขาคืออะไรรู้ไหม ที่ว่าสามารถนั่งได้จนละหมาดครบเนี่ยคือ นั่งบนเก้าอี้ แล้วต้องห้อยขา อันนี้ก็ถือว่าท่านก็ละหมาด นั่งในสภาพห้อยขา หรือ นั่งในสภาพไหน นั่งในสภาพบอกว่าบางคนเนี่ยนั่งนั่งห้อยอย่างนี้ไม่ได้ นั่งห้อยไม่ได้ แต่นั่งแบบไหน ต้องยืดขา ขามันงอไม่ได้ ก็ต้องนั่งแบบยืดนะ ก็ต้องนั่งแบบยืดขา ฮะหลักอยู่ตรงนี้ครับว่าหลักอยู่ตรงที่ว่า เมื่อท่านนั่งละหมาด ท่านนั่งละหมาด ให้นั่ง ในสิ่งที่มันทำให้ท่านสามารถจะนั่งได้สะดวกตลอดการละหมาด อิสลามไม่ได้วางเงื่อนไขว่าต้องรูปแบบนั้นต้องรูปแบบนี้ต้องรูปแบบนู้น เอาหลักความสะดวกและสามารถปฏิบัติได้เป็นหลัก เราเห็นความ ความเมตตาของอัลลอฮ์นะ ที่บอกลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาอุซอาฮาไงอัลลอฮ์จะไม่บังคับชีวิตหนึ่งชีวิตใดเท่าที่เขาสามารถจะปฏิบัติได้จะทำได้เห็นไหม อัลลอฮ์ถ้าลองมาบอกสิว่าต้องรูปแบบอย่างนี้เนี่ย คนแต่ละคนมันป่วยไม่เหมือนกันเนี่ย ใช่ไหมปริยะใช่ไหมครับป่วยไม่เหมือนกัน ป่วยไม่เหมือนกันบางคนป่วยเพราะอาการไข้บางคนป่วยที่เป็นโรคขา บางคนป่วยคือป่วยแตกต่างกันศาสนาจึงวางกรอบเอาไว้ว่าเมื่อยืนไม่ได้ก็ให้นั่งแต่ถ้าจะนั่งเนี่ยก็แล้วแต่ว่าสภาพของอาการป่วยของแต่ละคนนั้นจะนั่งได้แค่ไหน พอมาถึงตรงนี้เนี่ย วะกอดอัจมะอัลอุลามะ อะลาอัน อันนะมันอาญะซะอานิลกิยามฟิลฟะรีดะฮ์ ศ็อลลาฮากออิดัน วะลาอิอาดะตะอะลัยฮิ วะลายันกุซุซะวาบุฮ์ วะตะกูนุฮัยอะตุกุอูดิฮิฮัสบะมายัสฮุลุอะลัยฮิ ลิอันนัชชาริอ์ลัมตัตลุบมินฮุกอดะตันคาศะฮ์ ฟะกัยฟะกอดะจาซะ โอ้ดูตรงนี้แล้วน่าสนใจมากเลย บรรดาปวงปราชญ์มี ความเห็นพ้องต้องกัน ว่าผู้ใดก็ตามแต่ ที่ไม่สามารถจะยืนละหมาดที่เป็นละหมาดประเภทฟัรดูได้เนี่ย ซัลลากออิดัน ให้เขานั่งละหมาดได้ วะลาอิอาดะตะอะลัยฮิ แล้วไม่ต้องกลับมาละหมาดใหม่นะ บางคนไปสงสัย เวลาเขานั่งละหมาดในยามที่เขาป่วยเวลาเขาหายดีแล้วเนี่ยเขาต้องมาละหมาด ละหมาดใหม่ในละหมาดที่เขาเคยละหมาดไปไหม มีมุสลิมจำนวนไม่น้อยที่ยังคิดอย่างนี้นะ แปลว่าละหมาดตอนนั้นน่ะเขาเรียกว่าละหมาดรักษาเวลา ละหมาดเพื่อให้บกพร่องไปก่อนเดี๋ยวพอหายดีเดี๋ยวต้องมาชด บางคนบอกว่าฉันน่ะนั่งละหมาดนอนละหมาดที่โรงโรงพยาบาลเจ็ดวัน กลับมาบ้านก็ต้องมาย้อนละหมาดทั้งเจ็ดวันที่อยู่โรงพยาบาลน่ะเพราะไอ้ตอนนั้นน่ะไม่ไม่สามารถจะยืนได้แต่ละหมาดเพราะจะได้ไม่บาป เปล่านะ ละหมาดแล้วละหมาดเลยนะ แปลว่าพ้นแล้ว แปลว่าละหมาดที่ท่านละหมาดในสภาพที่นั่งละหมาดอย่างนั้นเนี่ยฟาลาอีอาดะตะอะลัยฮิท่านไม่ต้องกลับมาละหมาดใหม่แล้วถือว่าท่านพ้นฟัรดู แล้วที่สำคัญ วาลายังกูซุซาวาบู ผลบุญไม่ได้ลดหย่อนแต่ประการใดโอ้โห ดูสิอัลลอฮ์เมตตาเราท่านไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะ เวลาเราละหมาดในสภาพที่เรายืนไม่ได้และเรานั่งเนี่ย ผลบุญเท่ากับท่านยืน เพราะถามว่าที่เราทำอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราไม่สามารถจะยืนได้ไง การที่เราไม่สามารถและเราทำทำตามกำลังความสามารถของเราเนี่ย รูปแบบอาจจะได้รับข้อผ่อนปรนแต่ผลบุญ อัลลอฮ์ให้เต็ม มีอย่างเดียวฮะ อย่าทิ้งละหมาด ใช่ไหม อย่าทิ้งละหมาด